มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกับดิฉันธนาพรวางหาค่ะโศกนาฏกรรมไฟลุกลามที่ฮ่องกงค่ะรามแล้วกว่า แปด อาคารมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่สิบสี่ รายรวมถึงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอีกหนึ่งรายค่ะและมีผู้เสียหายที่ยังไม่สามารถติดต่อได้กว่า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า รายค่ะจากเหตุการณ์สลดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้รุนแรงในโครงการที่พักอาศัยหว่องฟุกคอร์ตเขตไทโปฮ่องกงซึ่งเป็นกลุ่มตึกสูงรวม แปด อาคารความสูงไม่น้อยกว่า สามสิบเอ็ด ชั้นรวมแล้วกว่า สองพัน ห้องพักค่ะประชาชนกว่า สี่พัน คนค่ะส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุบำนาญคิดเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปในพื้นที่โดยเพลิงค่ะเริ่มขึ้นก่อนเวลาบ่ายสามวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนก่อนจะลุกลามอย่างรวดเร็วเนื่องจากโครงสร้างด้านนอกอาคารติดตั้งนั่งร้านไม้ไผ่ซึ่งเป็นวัตถุที่ติดไฟง่ายและสะเก็ดไฟถูกลมพัดลามไปยังตึกใกล้เคียงที่มีนั่งร้านลักษณะเดียวกันทำให้ไฟขยายวงไปทั่วกลุ่มอาคารสูงราวครึ่งโหลอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่ฮ่องกงประกาศเตือนภัยไฟไหม้ระดับ ห้า เป็นระดับสูงสุดและต้องระดมรถดับเพลิงไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คันพร้อมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเกือบ แปดร้อย นายเข้าสกัดไฟทั่วพื้นที่โดยต้องปิดถนนสายหลักรวมถึงทางด้านใกล้จุดเกิดเหตุค่ะเพราะมีเศษส่วนนั่งร้านไม้ไผ่ที่ถูกไฟเผาร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้การช่วยเหลือเต็มไปด้วยอุปสรรครายงานจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยระบุว่าอุณหภูมิภายในตึกสูงมากจนแทบไม่สามารถเข้าถึงชั้นบนได้ขณะที่เปลวไฟพุ่งออกมาจากหน้าต่างทุกชั้นตามคลิปที่เผยแพร่ในสื่อฮ่องกงนอกจากนี้ยังมีความกังวลว่าประชาชนจำนวนหนึ่งอาจติดอยู่ภายในอาคารค่ะล่าสุดยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็นอย่างน้อย สี่สิบสี่ คนรวมถึงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงวัย สามสิบเจ็ด ปีและมีผู้ได้รับบาดเจ็บขั้นวิกฤตถึง สี่สิบห้า รายโดย เจ็ด คนอยู่ในอาการสาหัสจากไฟลวกและการสูดควันไฟขณะเดียวกันยังมีผู้สูญหายอีกจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คนซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังพยายามตามหาอย่างเร่งด่วนค่ะด้านองค์กรบริหารโรงพยาบาลฮ่องกงได้เปิดเผยว่าผู้บาดเจ็บ ยี่สิบเก้า คนยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลขณะที่ตัวเลขบาดเจ็บทั้งหมดตลอดเหตุการณ์อยู่ที่ราว สามสิบ คนจากข้อมูลล่าสุดที่ ซี เอ็น เอ็น รายงานค่ะอิงจากหน่วยงานสาธารณสุขของฮ่องกงตำรวจฮ่องกงได้จับกุมผู้ต้องสงสัย สาม คนในข้อหาทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตโดยประมาทแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดโดยสาเหตุที่ชัดเจนของไฟไหม้ยังไม่เป็นที่ยืนยันค่ะแม้ว่าจะมีรายงานเบื้องต้นว่าไฟเริ่มจากนั่งร้านไม้ไผ่ที่ติดอยู่ด้านนอกอาคารก่อนลุกลามเข้าสู่ภายในทั้งนี้ค่ะคุณจอห์นลีผู้บริหารสูงสุดฮ่องกงยืนยันว่ามีประชาชนราว เก้าร้อย คนต้องอพยพไปยังศูนย์พักพิงราว แปด แห่งพร้อมระบุว่าทุกหน่วยงานกำลังประสานงานเต็มกำลังเพื่อควบคุมสถานการณ์และค้นหาผู้เสียหายอย่างไรก็ตามสื่ออังกฤษ The Guardian รายงานตรงกันว่าไฟไหม้ลุกลามไปทั่วตึกสูงทุกชั้นและยังไม่สามารถประเมินได้ว่าจะดับได้เมื่อใดเนื่องจากเศษนั่งร้านค่ะยังคงตกลงมาจำนวนมากและอุณหภูมิในอาคารรุนแรงเกินกว่าที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปได้ด้านสื่อจีนเปิดเผยว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงส่งสารแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหยื่อพร้อมสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนับสนุนภารกิจกู้ภัยช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นการเกิดเพลิงไหม้ที่ร้ายแรงที่สุดในฮ่องกงในรอบ สามสิบ ปี โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงค่ะได้เร่งทำงานตลอดทั้งคืนเพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตและควบคุมเพลิงที่ยังคงลุกไหม้ไม่หยุดก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียทุกท่านด้วยค่ะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะแล้วถ้ามีประเด็นไหนน่าสนใจเราจะกลับมาติดตามกันใหม่อีกครั้งค่ะ